สวัสดีครับ พี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้ วันนี้จะพูดถึงชาวธาตุน้ำครับ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก และชาวราศีมีนครับสำหรับสถานะการรอคอย คุณควรรอคอยเขาไหมนะครับ เรามาดูคำทำนาย และพลังงานที่อยากจะสื่อสารสำหรับชาวธาตุน้ำครับ กรกฎพิจิก และก็มีนว่าสำหรับการรอคอยเองแล้ว ชาวธาตุน้ำเมื่อคุณคิดจะรอคอยความสัมพันธ์แล้ว มันจะประสบความสำเร็จไหมนะครับ รวมถึงสถานะความเป็นไปของชาวธาตุน้ำเองแล้วสำหรับความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เรามาดูคำทำนายและสิ่งที่อยากจะบอกครับผมจะเปิดทั้งหมดสามใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายนะครับสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับสถานะการรอคอยนะครับเป็นผลอย่างไรบ้างสำหรับกลุ่มดาวชาวธาตุน้ำนะครับว่าพลังงานอยากจะสื่อสารนะครับและบอกอะไรสำหรับชาวธาตุน้ำมาดูคำทำนายครับลำดับแรกนะครับคือเรื่องของการแข่งขันนะครับหรือเรื่องของการต่อต้านนะครับหรือเรื่องของการมีคู่แข่งเกิดขึ้นนะครับตกเป็นตำแหน่งที่หนึ่งเลยนะครับผมมองว่าสำหรับชาวธาตุน้ำอาจจะต้องยอมแพ้หรือยอมจำนนนะครับกับเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะครับถ้าถามว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยสถานะการรอคอยคุณควรรอคอยเขาไหมผมตอบเลยว่าคุณกำลังมีอยู่มีคู่แข่งที่ไม่น่าพึงพอใจนะครับหรือกำลังแข่งขันกับอะไรบางอย่างที่คุณเองไม่มีทางที่จะชนะได้นะครับผมก็อยากจะบอกชาวธาตุน้ำว่าถ้าดูแล้วเนี่ยไม่เหมาะสำหรับการรอคอยทุกประการเพราะถ้าคุณกำลังรอคอยเขาคนนั้นอยู่เขาคนนั้นกำลังมีคนในความสัมพันธ์เข้ามาณเวลานี้นะครับหรือมีบุคคลทับซ้อนเนี่ยเข้ามาวุ่นวายหรือเข้ามาพัวพันสำหรับความสัมพันธ์เกิดขึ้นแปลว่าการมีคู่แข่งนะครับหรือการมีคนในความสัมพันธ์เชิงซ้อนนี้คุณเองจะไม่ชนะเขาทุกกรณีครับลำดับที่สองรองลงมาครับคือเรื่องของการอยู่แต่เพียงผู้เดียวนะครับหรืออยู่อย่างเป็นโสดนะครับกุมความรู้สึกของตัวเองเอาไว้เก็บงำความรู้สึกของตัวเองเอาไว้อยู่กับเพียงผู้เดียวนะครับอยู่กับตัวเองให้เป็นดักนะครับหรืออยู่กับตัวเองให้ได้แบบนั้นนะครับเลยอยากจะบอกชาวธาตุน้ำว่ากรกฎพิจิกแล้วก็มีเนี่ยไม่เหมาะสำหรับการรอคอยทุกประการนะครับเพราะคนในความสัมพันธ์เก่านะครับหรือสถานะเก่าๆที่เราเคยมีไม่ว่าจะเป็นสถานะแฟนก็ดีสถานะคู่ครองคู่ชีวิตก็ดีนะครับสถานะแต่งงานแล้วก็ดีนะครับหรือสถานะคู่สามีคู่ภรรยาก็ดีนะครับตอนนี้เขาได้มีคนใหม่ไปแล้วคุณควรเก็บความรู้สึกของการรอคอยกดและเก็บความรู้สึกตรงนั้นเอาไว้เพราะมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นจริงได้คุณจะแพ้พ่ายสำหรับการรอคอยในครั้งนี้เพราะคู่แข่งเนี่ยเขามานะครับคนในความสัมพันธ์ของคุณเขามีเรื่องของบุคคลทับซ้อนเข้ามาแล้วนะเวลานี้ครับตำแหน่งสุดท้ายเองเนี่ย คือการอยู่อย่างเป็นสุขนะครับหรือการอยู่กับตัวเองให้ได้นะครับใช้ชีวิตกับตัวเองให้มีความสุขมากๆแบบนั้นนะครับไม่จำเป็นจะต้องเอาเขามาเป็นที่พึ่งสำหรับความสุขของคุณทุกประการนะครับการอยู่แต่เพียงแต่เรานะครับหรืออยู่แต่เพียงแต่ตัวคุณเองเนี่ยเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมันเป็นอะไรที่คุณเองเนี่ยอยู่ได้อย่างสบายๆแต่เมื่อคุณต้องรอเขาคุณจะต้องแข่งขันกับใครที่คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณชอบเขาเลยนะครับหรือมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาเลยคือเรื่องของความสัมพันธ์เชิงซ้อนทุกประการนะครับแปลว่าหากคุณรอสำหรับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกและชาวราศีมีนเองแล้วเนี่ยหากคิดจะรอเรื่องของคนรักเก่าหรือรอสถานะครั้งเก่าหรือรอสถานะเดิมๆคุณมีแต่จะเจ็บปวดนะครับและเหนื่อยใจในท้ายที่สุดเพราะมันจะไม่สำเร็จแต่คุณหวนกลับมารักตัวเองกลับมาเข้าใจตัวเองกลับมาใส่ใจดูแลตัวเองกลับมาทำตัวเองให้ดูดีนะครับหรือกลับมาทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขคุณจะได้รับความสุขนั้นตอบแทนอย่างง่ายๆให้กับตัวคุณเองอย่างสุดซึ้งแบบนั้นนะครับก็เลยจะบอกชาวธาตุน้ำว่าสำหรับสถานะการรอคอยคุณควรรอคอยเขาไหมผมตอบเลยว่าไม่ควรรอคอยทุกกรณีครับการกลับมารักตัวเองและพัฒนาตัวเองให้ดีนะครับคือสิ่งที่จะนำพาความสำเร็จกับเรื่องของความรักครั้งใหม่นะครับหรือโอกาสใหม่ๆนะครับทั้งเรื่องของการงานทั้งเรื่องของการเงินนะครับทั้งเรื่องของความรักเนี่ยจะหลั่งไหลเข้ามาเมื่อคุณทำให้ตัวเองมีความสุขแบบนั้นนะครับก็อยากจะบอกชาวท่าน้ำว่าการรอคอยไม่เป็นผลดีทุกประการครับเพราะรอคอยมันต้องเชื่อมกับเรื่องของการแข่งขันแปลว่าการแข่งขันทำให้ชีวิตคุณกดลงแบบนั้นนะครับเพราะเขาเนี่ยมีเรื่องของคนในความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาแล้วนะครับอาจจะทำให้คุณเหนื่อยใจสำหรับการรอคอยได้แบบนั้นนะครับ